เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก็ หกหกลบสี่สอง ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับที่เราพูดถึงกันจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ และ ต้องมีอายุนะครับครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็จะได้รับบำนาญชราภาพ ซึ่งได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปีลบสิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ ห้าพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปีลบสิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลย ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปีลบสิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สาม พันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาทได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลย ตัวอย่างที่สี่ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบ ปีลบสิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สามพันหนึ่งร้อยหก บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่ห้า ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับ จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ สิบห้า ปีเป๊ะก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณได้เลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือเดือนละ สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท ได้ไปจนตลอดชีวิตเลย เรามาดูตารางนี้กันบ้าง ตารางนี้จะเห็นว่านะครับ ถ้าคุณส่งเงินสมทบนะครับ ตามจำนวนปีนะ ก็จะได้รับบำนาญนะครับ ตามนี้นะครับ อย่างเช่นส่ง สามสิบสี่ ปีได้รับ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้รับ ห้าพันสามร้อยเก้า บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้รับ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้รับ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้รับ สี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้รับ สี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้รับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้รับ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้รับ สามพันหกร้อยสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้รับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ส่ง สิบเก้า ปีได้รับ สองพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท ส่ง สิบแปด ปีได้รับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้รับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ส่ง สิบหก ปีได้รับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาท ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท go dot th นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ